คลิปนี้เราอยู่กับเคสไซส์มินิจากแบรนด์ Cooler Master ในชื่อรุ่นว่า Q300L V2 ครับ สำหรับเคสรุ่นนี้ครับ อย่างที่บอกไปจากแบรนด์ Cooler Master ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ Q300L V2 นะฮะ โดยเป็นเคสไซส์มินิขนาดเล็กแต่รองรับบอร์ดไซส์ใหญ่สุดคือ mATX หรือว่า Micro ATX แต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดทั้งหมดของเคสตัวนี้ฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยคือ ปัจจุบันนะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเคสไซส์เดียวกันเลยรองรับอุปกรณ์ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากทำไมราคามันถึงต่างกัน สิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของ Front Panel นะฮะ ปัจจุบันในส่วนของ Front Panel ที่รองรับเนี่ยถ้าเกิดเป็นเคสทั่วๆไปนะครับก็รองรับ USB 2.0 USB 3.0 นะครับ ปัจจุบันครับ Front Panel รองรับความเร็วสูงสุดคือ USB 3.2 Gen 2 และ X2 เข้าไปอีก โดยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 20 Gigabit per second นะครับ ปกติโดยทั่วไปเนี่ยความเร็วก็จะอยู่ที่ 5 Gigabit per second หรือเต็มที่ก็ 10 Gigabit per second นะ ไม่ว่าจะเป็น 3.1 Gen 1 Gen 2 อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ปัจจุบันคือ 3.2 Gen 2 X2 นะฮะ ที่ผมพูดคือแน่นอนครับ เคสตัวนี้รองรับสปีดสูงสุด 20 Gigabit per second มีพอร์ตแบบ Type C ก็คือ USB 3.2 Gen 2 X2 นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อสำคัญนอกจากเรื่องของฟีเจอร์เรื่องของขนาดที่ทำให้ราคานั้นต่างกันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้เมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆ ตัวท็อปๆ รุ่นที่มีการเชื่อมต่อไป Front Panel รองรับ USB 3.2 Gen 2 X2 เนี่ย คุณควรจะเลือกใช้เคสที่มี Front Panel ที่รองรับด้วยเช่นกัน คุณก็จะได้ประสิทธิภาพที่เต็มที่ในการ transfer ไฟล์หรือว่าโอนถ่ายข้อมูลอยู่ที่ 20 Gigabit per second เลยทีเดียว อันนั้นก็เป็นเรื่องของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของเคสตัวนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบทั้งหมดของเคสตัวนี้เลยครับกับ Q300L V2 ตัวนี้ว่ามันจะมีรายละเอียดในการติดตั้งอุปกรณ์อะไรยังไงได้บ้าง ไปดูกันครับ เรามาดูรายละเอียดของเคสตัวนี้กันเลยนะครับ เคสตัวนี้นะฮะจริงๆแล้วด้านหน้ามันจะเป็น temper นะแต่เราถอดออกมาแล้วนะฮะนี่ลักษณะ temper ของเขาจะเป็นเต็มบานแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยกรองแสงด้วยนะ ให้มันรู้สึกนวลตามากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาครับภายในฮะเคสตัวนี้รองรับบอร์ดไซส์ใหญ่สุดคือ mATX หรือว่า Micro ATX นะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เราติดตั้งลงไปเป็น Mini ITX จะสังเกตว่ามีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็น mATX เนี่ยมันก็จะกว้างกว่านี้อีกเล็กน้อย แล้วก็ยาวกว่านี้ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ส่วนของ Power เราติดตั้งเป็น Power ITX ตัว SFX จาก Cooler Master ตัวนี้เป็น 1,000 วัตต์ที่เล็กมากๆนะครับ แต่อย่างหนึ่งเลยคือ ผมอ่ะอยากได้พื้นที่ในการใช้งานให้มันดูโล่งๆนะครับ พอเราใส่ SFX Power เนี่ยสายมันจะสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะใส่เล็กๆ แบบนี้คุณก็ดูเรื่องสายด้วยนะครับ อย่างผมอ่ะมีชุดสายถักแบบยาวอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยต้องติดตั้งชุดสายถักแบบยาวนะครับ เพื่อให้สามารถติดตั้งในส่วนของไฟเลี้ยง CPU และไฟเลี้ยงเมนบอร์ดได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้เป็นไซส์มาตรฐาน ATX นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องแปลงสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โดยไซส์ ATX เนี่ยก็รองรับอยู่ที่ 160มิลลิเมตรเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ส่วนการ์ดจอนะฮะ ส่วนการ์ดจอนะครับตามสเปคคือรองรับได้ยาวสุดคือ 360มิลลิเมตรเลยทีเดียว แต่ตัวนี้เราติดตั้งเป็นขนาด 250 260 โดยประมาณนะครับ เป็น RTX 2080 จาก Galax ตัวเก่านั่นเองครับ ถ้า 360 นะฮะ มันจะ โอ้โห เรียกได้ว่าชนขอบประมาณนี้เลยอ่ะ เราลองเทียบให้ดูนะ เนี่ย หมายความว่าคุณไม่สามารถติดพัดลมหรือหม้อน้ำที่ด้านหน้าได้นะครับ เพราะว่าชุดน้ำปิดตัวนี้เราติดตั้งพัดลมไว้ที่ด้านหน้านะครับ โดยเป็นชุดน้ำปิดรุ่นใหม่ด้วย Atmos นะครับจาก Cooler Master ตัวนี้เดี๋ยวเรามีรีวิวแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของการติดตั้งหม้อน้ำต่อกันเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเดียวที่สามารถติดตั้งหม้อน้ำขนาด 240 มิลได้นะครับ ด้านบนจะไม่ได้แล้วนะครับ เพราะไม่มีพื้นที่เพียงพอนะครับ ส่วนพัดลมแน่นอนครับ ด้านบนติดได้ 120มิลลิเมตรพัดลม 140 มิลจะติดได้ส่วนเดียวคือด้านหน้านะครับ เป็นพัดลม 140 มิล 2 ตัวนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ชุดน้ำปิดนะครับ ต้องการใช้เป็นชุดลม รองรับความสูงอยู่ที่ 159มิลลิเมตรถือว่ากำลังดีนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นกรองฝุ่นนะครับที่ด้านบนและด้านหน้า 2 จุดนะฮะ ส่วนของด้านล่างนะครับเขาก็จะมีแผ่นกรองฝุ่นแหละ แต่ว่าจะไม่เหมาะสำหรับการลื้อเข้าลื้อออกเท่าไหร่นะครับ มันจะถูก เหมือนตัวน็อตยึดเอาไว้อยู่นะครับ ก็ ง่ายๆก็จะเป็นด้านหน้าและด้านบนนั่นเองครับ โดยในการดูดลมเข้าจะดูดเข้าที่ด้านหน้าครับ ระบายออกที่ด้านบนและด้านหลังนะครับ ที่เป็นลมร้อน เรามาบิดให้ดูด้านหน้านิดนึงนะครับ นี่ ลักษณะของหน้าเคสก็จะมีรูเล็กๆๆๆๆเพื่อดูดอากาศเต็มไปหมดนะฮะ แล้วก็เป็นแผ่นกรองฝุ่นแบบนี้ ข้อดีอย่างหนึ่งคือทุกรูเนี่ยสามารถ ขันน็อตลงไปได้ คุณจะติดพัดลมส่วนไหนของรูพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ คือมันไม่ได้ถูก fix ไว้อะคุณสามารถเลือกได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราปิดเครื่องแล้วไปดูที่ด้านหลังเคสกันว่ามีพื้นที่เก็บสายยังไงบ้างนะครับ ต่อกันที่ด้านหลังเคสครับ ก็เรามาขันน็อตนะครับ ตัวน็อตเนี่ยจะอยู่ ตรงฝาด้านข้างตรงนี้เลยนะ ปกติมันจะอยู่ท้ายตรงนี้เนาะ แต่เนี้ยเป็นแบบตรงๆตรงนี้นะฮะ อ่ะเมื่อเราเปิดฝามาครับ ฝาแน่นอนครับ เราเห็นด้านหลังแล้วมันเป็นฝาแบบทึบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องระบายอากาศอะไรที่ด้านหลังนะ โอ้โห เป็นไง คือต้องบอกว่า อาจจะดูรกนิดนึงเนื่องจากว่าตัวชุดน้ำปิดตัวนี้จะต้องมี hub 1ชุดนะครับแล้วก็ตัวเมนบอร์ดของผมเนี่ยเป็นไซส์เล็กนะครับแล้วพอร์ตการเชื่อมต่อพัดลมมันมีน้อยมากนะครับผมก็เลยต้องใช้ hub ส่วนของพัดลมเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเมนบอร์ดนะแล้วก็ hub ตัวเนี้ยเป็นชุด hub จากตัวชุดน้ำปิดนะครับที่คุณจะต้องเชื่อมต่อเข้า hub ตัวนี้เพื่อ control ไฟต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ ผ่านซอฟต์แวร์ของ Cooler Master นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้รวบสายอะไรเท่าไหร่นะครับก็เลยดูรกนิดนึงทีนี้ สิ่งหนึ่งเลยที่เป็นส่วนดีสำหรับเคสเล็กๆแบบนี้ พื้นที่ตรงช่องนะครับ ช่องไม่ว่าจะเป็นช่วงบนช่วงด้านหลังด้านหน้าด้านล่างเนี่ยมีพื้นที่ถึง 2.8 เซนติเมตรหรือว่า 28 มิล นะฮะประมาณ 3 เซนเลยถือว่าเห็นป่ะคุณสามารถรวบสายตรงนี้ได้ถ้าเกิดคุณเก็บสายเนี่ยคุณสามารถรวบเข้าไปได้เลยเนี่ยยังพื้นที่ยังเหลือเห็นป่ะ คือพอเราบอกว่า 28 มิลอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่พอผมเห็นช่องลองจับลองจัดดู28 มิลก็เยอะแล้วนะครับสำหรับเคสไซส์นี้นะฮะจุดติดตั้งพวก storage ต่างๆนะครับจะมี 2 ส่วนรองรับ SSD 2.5 ที่ตรงนี้นะครับเขาจะมีชุดล็อกอยู่นะฮะ สามารถติดตั้งได้ 2 ตัวนะครับและขนาด 3.5 ได้ 1 ตัวที่ตรงนี้ เห็นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าคุณติดตั้งฮาร์ดดิสก์ลงไปด้วยเนี่ยคุณจะต้องเก็บรวบสายให้มันเรียบร้อยหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้มันบังทางหรือว่าไปเกี่ยวไปสะกิดทำให้สายหลุดประมาณนี้ด้านหลังเด่นๆเลยคือ มีพื้นที่ในการเลาะสายกว้างมากนะครับเกือบ3เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะมาดูที่ front panel กันบ้างอย่างที่บอกไปครับถ้าคุณใช้เมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆหรือว่าตัวท็อปหน่อยเนี่ยมันจะมีพอร์ต USB 3.2 Gen 2 x2 นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกเคสที่มัน support ด้วยอย่างเคส Cooler Master ตัวนี้ support และมีมาให้ 1 ช่องนะครับเป็น USB 3.2 Gen 2 x2 ตัวนี้เป็นแบบ Type C นะครับความเร็ว 20 Gigabit per second นะครับเร็วกว่า USB 3.0 ปกติแบบธรรมดาแน่นอนนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับ 2 ช่องนี้ไม่ใช่ USB 2.0 แต่อย่างใดนะครับมันคือ USB 3.2 Gen 1 นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะสามารถใช้ประสิทธิภาพของ front panel ได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากๆนะครับถ้าเกิดคุณใช้เมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆเนี่ยตัวนี้แจ่มมากๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Audio Jack นะครับที่เป็นแบบ 3.5 ให้ 1 ชุดและตรงนี้ครับเป็นปุ่ม power เปิดปิดนั่นเองครับจบไปแล้วกับเคสขนาดเล็กมินินะฮะจากแบรนด์ Cooler Master ในชื่อรุ่นว่า Q300L V2 ครับจุดเด่นๆของเคสตัวนี้เลยเอาละเรื่องของขนาดมันมีความกระทัดรัดมีความเล็กนะครับแต่รองรับอุปกรณ์ได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดรองรับถึง mATX เรื่องของการ์ดจอครับรองรับไซส์ใหญ่สุดคือ 360 มิลลิเมตรในข้อแม้ว่าคุณจะต้องไม่ติดพัดลมหรือหม้อน้ำที่ด้านหน้าเคสและในส่วนของชุดหม้อน้ำชุดน้ำปิดเนี่ยรองรับถึง 240mm อย่างตัวนี้เราติดตั้งให้ดูแล้วนะครับว่ารองรับแล้วการติดตั้งอุปกรณ์มันจะแน่นมันจะ flow ยังไงบ้างครับ ถือว่ากำลังดีกับ system แบบนี้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการจัดเก็บสายช่องด้านหลัง 28มิลลิเมตรลอดเก็บสายได้สบาย คุณสามารถเลาะสายได้รอบด้านหลังเลยนะครับถือว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก ๆสำหรับเคสขนาดเล็กนั่นเอง และสุดท้ายครับ เรื่องของการโอนถ่ายข้อมูลจาก Front Panel นะครับ รองรับ USB 3.2 Gen 2 X2 ที่มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 20 Gigabit per second ใครที่ใช้เมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆ ตัวท็อปๆหรือว่าตัวระดับกลางขึ้นไปเนี่ย แล้วมีพอร์ตการเชื่อมต่อ USB 3.2 Gen 2 X2 นะครับ คุณก็ควรเลือกใช้เคสให้เหมาะสม เพราะว่าจะได้ไม่เสียเรื่องของฟังก์ชันตรงนี้ไปนะครับ คุณสามารถโอนถ่ายข้อมูลได้ความเร็วที่สูงเลยทีเดียวนะครับ 20 กิกะบิตนี่เยอะมากนะ ถือว่าสูงเลย คือถ้าเกินไปนี้เนี่ยก็เป็นระดับ Thunderbolt ไปแล้วนะครับ เอาละครับ ใครที่สนใจเคสตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ